ทั่วโลกไปใส่ไปน้ำกันไปสู่หม่องสู่บอลสู่แก่ขอบคุณพี่น้องอีกท่านหนึ่งครับ ที่เสียสละเวลาอันมีค่า เสียสละจากที่นอนนุ่มๆครับ มาเบิงมาชมผลงานการแสดงสาวน้อยเพชร
แล้วไป
เอาแล้วแล้วมันอยากน้ำหอยคือว่าเป็นมาจากไหนวันนี้นี่เจ้าเอา
สวัสดีจ้าพี่น้องชาวน้ำพอง
ฮะ
เอาคือเงียบแต่
เอา
แค่ยังอยู่
นางเมืองเจ้า
เบิ่งคลิปเลี้ยว
สิมาเบิ่งอย่างย้ำนี่บ่จักย้ำเบิ่งหมอลำจะไปอ่ะ
เบิ่งได้ทุกย่ำนั่นแหละแนวน่ะ
ฮะ
กูว่าคุณนี่ละเป็นผู้โชคดีสิได้รับของรางวัล
โชคดีจะได้ยัง
เอาจังแล้วมีชิงรางวัลมาแม่นบ่
ไม่ได้ชิงรางวัลแต่เพียงแต่ท่านถือโทรศัพท์ไป add ไลน์กับพี่มันกุ๊ก หลังจากนั้นเขียนชื่อของท่านพร้อมกับเบอร์โทรหยอดลงกองปั๊บเดี๋ยวคุณจะจับอยู่ทั้งเวทีนี่เลย
เอาคันซีแอดไลน์มาถือ
นะ
อยู่ท้องน้อยกูนี่ไม่ให้คักว่ะ
อันลูกซี่ลูกหานี่จะได้บัดนี้เหนียว เอาเจ้าเป็นไผเอาบัดนี้
เอาแม่นี่เดี๋ยวว่ากูคุยกับไผวะ
อุ้ยมายืนบอกหน้าตาเสยอยู่บัดนี้เหนียว
กูหลงคุยเสยอยู่อันนี้ข้อสอบประจำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นมาเนี่ย
เป็นความจริงล่ะ
อุ้ยอันนี้ยายหมวดเด้อ
หมอดไหน
บักลา
อุ้ยจะว่าบักหลา
อันยายหมวดยายหมวด
ยายหมวด
ยายหมวดมาจากโคราช
นี่นะ
นั่นดิ
ตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริงเสียงจริงพูดภาษาโคราชก็ได้ภาษาอีสานก็ได้
เจ้ามาแต่อำเภอไหนเนี่ย
มาแต่อำเภอเสริงสาง
โอ้คันบ้านน้องเอิญอำเภอคอนสีแจ้ง
จะได้คือว่าสัตว์
เอาก็คอนสีแจ้งก็เสริงสางเนาะ
ที่
เสริงสางเป็นภาษากลาง
เอากูอยู่หันกูก็กูอย่าง เอ้ยคิดฮอดคิดถึงพี่น้องทางนี้
ทางไหน
ทางนี้ล่ะ
ทางไหนล่ะ
สองหาที่แต่ติกูกำลังคุยอยู่ทั้งลำพ้องเนี่ย
นี่เนี่ยเทศบาลม่วงหวานเนี่ยก็นั่นสำนักงานของเอบังเตอ
ม่วงหวาน
ในอาบน้ำเข้าห้องน้ำห้องท่ากันน้ำท่านนายกน้ำมีลักษณะผู้บริหารเป็นนี่แล้ว
ไปเขาอยู่หัน
จ้า
อันยิ่งแง่ร่างการนี่ดีเลย
ยิ่งไงก็ปีนี้สาวน้อยแพงเห็นไง
ง่ายเดินทางมาไกล
เอา
เห็นว่าเขาอันรับสมัครออดิชั่นมาสั่น
ผู้ใดวะ
เบิ้งว่าเว้นนี่ไหม
เบิ้งวังเว้นออดิชั่น
รับสมัครออดิชั่นมา
แฉเอ้ยเขาเปิดรับสมัครตั้งแต่เดือน พฤษภามิถุนาหมดแล้ว
เอากูคือว่าเขาเปิดเบิ้งว่าคือกระเว้น
เจ้าเขาก็เติมเน็ตสิ
แล้ว
เฮ้ยเต็มแล้ว
เอามันได้ขึ้นมาแล้วแม่หูว่าว่ายายเดินทางมามันอยากลำบากซ้ำไหนผู้เฒ่าผู้โถเนี่ย
เอามันสิอย่างนี้ครับนี่ถนนมิตรภาพทางหลวงหมายเลข2ครับแรกจากสระบุรีฮอดหนองคายพุ่นนะ
มันกับแมนอยู่เดินทางไกลหิวเขาไกลหิวหลาเอ้ย ก็เลยลงอยู่บ้านไผ่นั่นแหละไปหากินเขาสักกันนะเขาเขียนไว้ป้ายเบลเลอร์เลยว่าข้าวราดแกง
โอ้
ยายก็เลยเขาไปสั่งกิน บัดเอามามันบ่แม่นเขาราดแกงพี่น้องเอ้ย
เขายังไงสนะ
มันเป็นแกงราดเขานี่แหละ แม่มึงตัวกูตัวนี่มา
ว่าตัวเขาเห็นจังสั้นเหมือนนั่นละ
เอาแต่ไหนถึงมาเห็นแนวนี้ เอากินตับกูกูบ่กินได้บัด
โอ้เป็นคนจัดตับเดียว
บ่กินเลยนี่บ่ได้สเปกกูกูบ่กินพูน ย่างทวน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 เขาเซเว่นแล้ว
เขาเซเว่นเลย
ได้เขากองกองหนึ่งย่างมาเคาน์เตอร์ให้เขาคิดเงิน
เออ
อีนางพนักงานเซเว่นจะได้จะถามขายมอเตอร์ไซค์ให้กูอีกบาท
เขาถามมาในใหญ่
ยายยายเวฟไหมวะสั่น เอา
เดี๋ยวพูดยัง
ยายก็เลยบอกว่าโอ้ยายขี่ไม่เป็นลูกขี่เป็นแต่จักรยานแต่
ได้ ยังไงเด็กหน่อยหัวเรออยู่นั่นน่ะ
สิไปอายไม่ได้หยังเด็กหน่อย
คำว่าเฟซเนี่ยเขาบอกว่าโอบปอโอบปอยะโอบปอ
โอ๊ตปะ
มันขายมอเตอร์ไซค์เลยนี่
เอาบ้านกูเอิ้นหมกหม้อไหม
โอ้ยโอ้ยังอะไร
เออ นั่น
โอ้ยเออนั่น
โอ้ยกูก็ว่ามันผู้ใดหามึงเอ้ย
แม่นไผ่ล่ะบ้าเนี่ย
บ่งูจักนี่ตินี่
ไผ่ล่ะ
เอาเงินมาให้นี่หัวก็ขายที่ได้ตัวนี่ไม่แน่นี่
โอ้เนี่ยอยู่หมู่บ้านพิมานธานีพิมานกรุ๊ปเนี่ย
เออ
โอ้20 บาทยังสิคู่กันอยู่ไป เนี่ยเพิ่นเป็นเจ้าของที่นาราชาที่ดิน
อืม
นี่ไม่ธรรมดา
ขายที่ได้
เอาขายที่อะไรล่ะ
ขายที่นอน ขายได้150 บาทเอามาให้กูเช่านึง
ก็คักก็เนี่ยเอามีความเขียนประจันบานยืนเบิ่งก็ได้หมดเลยโอ้ยัง
ดิมาบอกสวัสดีครับป๋า
นั่นนี่ เออ
ป๋าไม่สะดอกเคราะห์มั้งเหรอป๋าหน้าตาค้ำไปนะ <laughs> เออจังที่มาสมัครสิรับวะ
รับยัง
นี่แล้ว
คุณมีความสามารถอะไรครับ
จังใดก็มาแล้วเอาได้สุยังได้ร้องเพลงก็ได้
ได้สุยัง
ได้สุยัง
เฮ็ดแบบไหนเนี่ย
เอาร้องเพลงก็ได้เด้
ร้องเพลงก็เป็น
เออ
เอาลองเบิ่ง
ค่ะ ก่อนจ้ะ
เอาที่ยากอย่างนั้นดนตรีข่อยมาที่แม่เจ้ามีความสามารถยังจะเอาหรอ
เออกูว่าเอออย่างนั้นนะ ค่ำคืนนี้ขออาศัยนอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็จะลาเจ้า ไป นี่ครับกูจะร้องเพลงแม่มึงควักอีหยังเดี๋ยวนี้
จะมาคำขึ้นนี่ขึ้นนี่นะมาล่ำจะมานอนอย่างนี้นี่มาที่นี่
บางทีขันไปหาท่วงนี่คนนี่มันธรรมดาดิ
เป็นยัง
ท่วงอยู่ลำทางเลย อีหยังเลยนี่
เอาอย่างสิ
เอาใจไหน
นักร้องข่อยเตรียมแล้ว
นักร้องเต็มแล้ว
ข่อยต้องการคนภาค
คนแพ้
เออ
เอาผัวกูพานี่ดีต่อด่านี่ดีปล่อยนี่ดีต่อ
ภาคยัง
อีภาค นี่แล้วบ่ใกล้บ่ไกลเลยนี่
ไผ
งูเจ้าว่ากูเป็นไผนี่
ผู้ใดล่ะ
เมียหน่อยนายกเลย
นายกไหน
นายกหน่อยนี่แหละ
หน่อยได้
เอานี่ดี
นายกเทศมนตรีนี่นะ
แม่น
ซื้ออีหลีเพิ่นซื้อวางไหน
ซื้ออีหลีพันน่ะเดี๋ยวกูเบิ่งก่อน
เออ ไม่อย่าง
นายกพนม
นามสกุลเด้
นามสกุลเย็นสบาย กูก็ว่ากูท่องมาคักเติบแล้วตัว้
เอ ยหลงหลงลืมลืมเหมือน
ดีก็กูเขียนไว้
ต้องการคนภาคเพราะว่า
ต้องการคนภาค
เดี๋ยวนี้เล่นเรื่องในเล่าเนี่ยบ่มีผู้ภาค
บ้า เอาจังใดแบบ
เสียงใหญ่ๆเสียงใหญ่ๆ
เสียงใหญ่ๆ
ใช่
หวัดดีพี่น้องประชาชน เป็นไงฮะเป็นไงกันบ้างสบายดีกันมาได้กันยังเงินหมื่นนะ ได้ครบกันยัง บอกแล้วทำบัตรคนจนบัตรคนจนไม่เกี่ยวมันจุ่มได้ผลเหลี่ยมเลย
ข่อยลงทะเบียนตั้งแต่ก่อนหมู่
แค่ไหน กูก็จะยินจัด
บัตรผู้เสียได้ผู้มีบัตรอยู่แล้วแม่นางอยู่เฮียนเซยไม่ได้เซยไม่ได้
นี่
โอ้ปวดแล้วเว้ย
โอ้ยเว้ยเอาไม่หรอกเอา
เอาภาคเสียงยังไงภาคเป็นหนังเป็นละครนะ
เอ๊
เพชรบ้านแพงโปรดักชั่น ภูมิใจเสนอ
ร่วมกับพี่มันกุ๊กพี่มันกุ๊ก
ร่วมกับพี่มานกุ๊ก ให้เสียงภาษาไทยโดยคำมอสณดินแดนแอฟริกาใต้ลุ่มน้ำอเมซอน ยังมีกอริลลาฝูงหนึ่ง ซึ่งหากินอยู่ตามปราสาท บางวัน อดบ้าง แต่
น่าสงสาร
มันก็พยายามหาเอาตัวรอดให้ได้
ชีวิตของสัตว์เขา
กอริลลาฝูงนี้ยังพอหลงเหลือให้ผสมพันธุ์ เมื่อถึงหน้าผสมพันธุ์แล้ว มันก็จะต่างคนต่างอยู่ต่างหาอาหาร
เอา ว่า
มันคือคุณเนี่ย
อุ้ยพ่อแหลมตัวนั้นไหม
นายสมบัติพิลาชัย หรือแหลมทองการแพทย์ เกิดเมื่อวันที่ 5 สิงหาคมพุทธศักราช 2492 สิริอายุ 76 ปี ในสมัยที่เขามีอายุ ในสมัยที่เขายังมีชีวิตอยู่ เขาจะเป็นคนที่รักครอบครัว เป็นคนที่น่ารักต่อเพื่อนฝูง งานอดิเรกของเขานั้นเขาเป็นคนชอบจุดบั้งไฟมาก เขาจะเดินทางทั่วประเทศเพื่อจุดบั้งไฟ บางครั้งบั้งไฟก็สู้
มอด
ยังไงเนี่ย
มึงอ่านประวัติพ่อมึงตี เอากูพันได้ตายไหม
เอาบันไดกันเรียนน้ำกัน ขึ้นไปหาที่แตกอยู่ตรงนั้น
เอามึง คือเสียพวกเขาเรื่องแท้
โอ้โหนี่ใครมาปั้น
มันบ่ใช่มันบ่ใช่
ใครมาปั้นรูปวานอนไว้เนี่ย
มันเป็นรางที่ไม่ดี
เจ้าใช่ไหมที่เป็นที่เขาเรียกว่าวานอนเหรอ
อุ้ย
โอ้โหสุดยอดเลยปั้นเหมือนมากอ่ะ
พญาหัวบัวใส่
กูจะปีตีนะพาเด้
เอาอีกแล้ว ก็เล่นน้ำกันเล่นน้ำกันแน่เดี๋ยวนี้
แม่มึงตีมันบ่เป็นแนว
เดี๋ยวกับแม่เดี๋ยวกับพ่ออยู่นี่ล่ะไอ้เด็กน้อยเนี่ยที่ละเด็กน้อยกับแม่เบิ้งน่ะ
มึงเอากูลงในหน้าสู
เสียวลงมึงถากูอยู่นี่แหลม
ไปหยัง
กูจะไปเอาบันไดลิง
โอ้ย
นั่น
มันบ่มีดอกตัวมือนี่เขาตัดทิ้งมาแล้ว
ยังบอกใส่กูอีก
ไอ้หยังเดี๋ยวนี้
โอ้ย
ก็ลงมาทำแม่มาเล่นน้ำกัน
ลงแม่ไม่ได้มันสูงอ่ะ
เอาไว้วันเขาผู้ใดเอาขึ้น
ขอก่อน
วัดเขานั่นทั้งนั้น
ว่ามวนมวนด้วยเอาหรอกมวนมวนด้วยแต่เราว่ามวนมวนด้วย
มึงกับกูก็ถือกันแล้ว
เนี่ย
มึงนั่งกูมาหาแม่มึงดิ
เอาลงเนี่ยเอาลงเนี่ย เอาลงเนี่ย สิเคลียร์กันแล้วเนี่ย
ห่วยมึงเรียกคือ โอ้ ขณะนี้นักดนตรีกำลังแห่แม่มันไปเผา
โอ้ยผู้นั้นผู้นี้ดิ
เอาไปยังมาเนี่ยคันเขาเล่นนะเอาลุกหายแล้วบาดเนี่ย ไปใส่เย็ด
คนเห็นกูที่
โอ้ย
เห็นข่อยบ่พี่น้อง
กูเมื่อยนะไม่ใช่แหลมเนี่ยบาดเนี่ย
ผู้ใดละเหตุ
ไอ้สิผู้เฮ็ดตัวเขาเฮ็ด
ผู้เอผู้เรียนอยู่ผม
เอาขึ้นแม่
ขอลองเขาดีๆนะบอกวนๆไม่ใช่หรอก
เอาไหนเฮ็ดบาปแล้วหลายแล้วให้เท่า ปีนี้อายุ 75 76 ปี
อุ้ย ว่าเป็นเถ่าธรรมดาเลย
เป็นยัง
เถ่าเถ่า
เออ เท่าพิษพอมึงที
อุ้ยขันบอกคำไหนกันได้คำนั้นเนาะ
อย่าไปน้อยอกน้อยใจ
เดี๋ยวกูผักเดี๋ยวกูเท่าไปหาพ่อมึงทีแม่
ได้ ปีนี้เจ้า75เนาะคอยไล่เบิ่งอายุแล้ว75 76 76นั่นยังอยู่ได้อีก2 ปีพุ่น
อย่าไปแซงอย่าไปแซงพอที่นั่นพอที่นั่นแม่
หมอด
ไม่ยัง
มึงนั่งกูมาหาแม่มึงที
อุ้ยว่าดี
เอามาเป็นอย่างไรมาเป็นอย่างไร
มาเราความเราความนี้มาใส่มัน ให้ร่างกันบ่ดีให้ร่างกันบ่ดี
โอ้ยกันเล่นน้ำกัน
ขนาดนี้บ่มีหรอก
อาจารย์นักดนตรีมันก็ขึ้นทั้งนี้กันแสง
เศร้าเลย
กันเล่นไปเจ้ากันเล่นน้ำแควเพราะมันมาใช้อารมณ์ส่วนตัวแบบนี้นะเวที
ว่า
ยายแหลม
กูมาอ่านประวัติที่ไหนคนบ่ได้ตายกูว่าได้ป่วยอยู่
กูมากูก็บ่อยากเล่น
เศร้าเศร้าเศร้า
น้ำเจ้าอยู่ไหนล่ะกูบ่อยากเล่นซ้ำนะ
เป็นอย่างที่ไม่อยากเล่น
ที่แรกว่าจะเล่นน้ำยีเวอร์พุ่น
เออ
จะไหนจะเอายายแหลมออกมารับบทนี้เจ้าก็พอใจเจ้าเข้าไป ไว้ มาแม่
อีเวอร์กับมาลูกกู
ไว้กู ไว้ไว้หน่อยที่ไหนจับไปหาที่ไหนนะ โอ้ถือธรณีใส่ตีถือใส่ไว้มันคุณจีญาณมาตี
มึงหูจักว่าไผนี่
ไปอ่ะ
แหลมสักกระทิงเปียวม่อนสัก คุณสอบข้ามร้อยเข็ม
ขุนสอบ
เออ
มาแม่เจอขุนเขาพวกคุณนะ
ปล่อยมันมาปล่อยมันมา
ไว้ยัง
กูสิหนี
บ่ใจบ่ใจเศร้าคุณเลิกบ่พี่น้องขอโทษหลายๆ
ไปเลย
ขอโทษจ้ะ ไม่เอาแล้ว
กูว่ามึงขาดกันแต่มึงนี่เป็นต้นไป
เออเอาอีเวอร์มารับบทนี่กูมาเล่นน้ำนี่แหลม
โอ้ยลูกอีเถย
ว่า ลูกแม่มันจะเมียกูด้วย
เอาเมียมึงขึ้นหัวนมเขาอยู่สั่น
นั่นน่ะ ข้าเจ้ากับลูกยายนุ่ยตัวสนะ
แม่ แม่นี่อะไรกู
บ่ใช่หนามันไผสนะ
มันด่ากูนี่นะ สอหาแต่ พอปีต่อไป
โอ้ยแท้ที่ที่ถือกันเรามาขังใส่กันเนี่ยนี่ไม่เจ้าก็ได้มานั่งพี่มานั่งพี่ เล่นเรื่องหยังก่อนนี่
พาพี่มาไหน
มาจะใส่อีก
เอาพาให้มานี่ไหม
โอภาพันธ์มานี่มีปีเป็นอาวุธ
มาคนละ
เป่าเราเห็นในคนหักคนหลงไหล
เป่าแล้ว
สิบัตรสหาบรรลือได้เมียว่าสันห้อยเป็นพวกพวกย้อนปีนี่ดิ
พูดแล้วเป่าขึ้นตีนสินเพิ่งเบ้อพูดแล้ว
เนี่ยพี่เป้าให้เจ้าบ่ายได้สันสินังเบิ้งอยู่สันวางสันน่ะ กำลังหนังแรงรักพระอภัยมณีเพลงหนังไข่แล้วเพื่อนดีๆเด็กคอร์ดอยู่เดี๋ยวนี้ เอามึงให้เห็นหยังบ่เนี่ย
เปิดหาแม่มันนะก่อน แหกวันวิ่ง
มันบ่ได้เปิดมันหอดรอบมันจะเปิดของมันเอง โอ้ยจักไข่ยังหรอกเว้ย
เสียใจ
เสียใจเรื่องหยัง
โอ้เสียใจสอสอ
ฮะ
เสียใจสอสอ
สอสอมันเป็นหยัง
มันแอบดีโพด
เป็นหยังสอสอ
สังกะสี ไปโยกับพ่อได้ไปชี้กับพ่อได้
ออกเพิ่นก็ยังมาออกไปด้านข้างอันนี้ก็ยังแวะเข้าไปหันยังวะเนาะ
ด้านข้างเลยเดี๋ยวนี้
นี่เดี๋ยวข้างหัน
ไปฉี่ได้ใส่บาทนี่
ขี่เส้นรถ
ตามันรวยปกติซื้อรถมาพ้นฉี่ใส่
อุ้ยเศร้าไห้นะพ่อเว้ย
ไอ้ซื้อผมไม่เรียก เครียดให้ว่าหลายโจ
ยังไงเราเห็นหยัง
ตามสูตรให้คอยสิ่งแคบแคบ
ใส่ตัดสุดสิแคบ
นี่ดีสุดมัน
มึงเอ้ยกางเกงก็นั่นไง
โอ้ย
มึงใส่มาขาเดียวมันก็ไม่ใช่สั้นด้วยเลยนี่ ตั้งเป็นบ้าแล้วไปใส่กางเกงขาเดียว เล่าทีได้นี่แม่นี่แม่ขาเลยแม่
เอาคำว่ามันห่างมันมาแม่นติ
มันที่ห่างมาจากทางไหนเลยเนี่ย
โอ้ย เขาก็เลยสิเห็นใครมดลูกคอย
ใส่มันยัดยังไงใส่สองขาได้ไหมล่ะ
ใส่อันเดียวนี่ละ
เออ มา ยางมาเลย
โอ้ย นี่ อย่ามันกูว่าเบรกแล้วนี่
เอาเจ้าเรียนไปยังนี่
เนาะ แต่นอกอีกแล้วเนาะ
ฮะ
แต่พอเบิ่งมุกกูถอยตี
โอ้ยอย่าว่ามงกุฎทำแม่เอ้ย
กับมุกกูตัวนี้
นั่งผีเสื้อสมุทรบ่ครับ
บ่เหลีย
นั่งเงือกบ่ครับ
นั่งแย่นั่งแย่
เอาพระอภัยมณีแม่
เอาแก้วหน้ามาแม่
โอ้ยเจ้าเป้าผิดดิบ่
เอามันคนละเรื่องเลย
คนละเรื่องเลย วี ฮี
เพราะว่าบ้านเมืองเขาสิ
พี่ปิ่นทอง
เนาะ
โอ
เอาบอกกันเด้อบัดนี้
มันจะใส่อีกเนาะบัด
โอ้เดี๋ยว ใช่อย่างนี้เลยวะ ซุ่มกระช่วย
เจ้าไหนจะมาว่ากูเป็นปีนท่อ
ปิน พี่ปิน โอ้โห พี่ปิ่นทอง บ่คิดถึงเมียดิพี่
โอ้ย เอายังเป็นเมียบ้านเนี่ย
พี่ บ่คิดถึงแก้วหน้ามาเหรอ
หนีแน่หนีแน่หนีแน่
มานั่งลง คุณพี่
หนีแน่
พี่ปิ่นทองโอ้ยไม่เห็นหน้ากระโดดแค่หน้ากากตัวเมียเราเลยเนาะถอดหน้ากากออกไปพี่
มันก็เป็นหน้ากาก หน้าแท้กูอีปลอบมึง
ไม่เนี่ยหนาอีหลีนี่แม่หนาก็พัดเกิดได้นี่แม่
หน้าแท้จังไหน
เออ เนี่ยเคยไปเปลี่ยนนี่เหรอเคยได้ยินข่าวว่าไปเปลี่ยนอะไรนี่
พี่
หน้าแท้กูนี่แหละ
พี่อภัยมณี
ฟ้าหนาแท้มันคือเหี่ยวอะไรกัน
หน้าไหนเคยหักคือเก่าแล้ว
อุ้ย
พ่อแม่โอ้ย ละพ่อจะมาทอนั้นที่สวมปีกนกกับหาง
แม่งอีก
ส่วนมโนลานะ ที่สังเรือ อยู่ทาง ฟ้า
มาแล้วมาแล้ว เรียนแบบนั้นแบบ
โอ้ยเดี๋ยวพ่อ โอ้ยผีหาตัวใดโดนใจเจ้าใส่มากมาเนี่ย
แม่
เจ้าเป็นนี่ยังมาเนี่ย
ก็บ่เบิ้งตีนี่บ่เบิ้งตีนี่บ่เบิ้ง
แม่ง
ปีก
เออกับเบิ้งนั่นละปีกันน่ะ
โอ้ยปีก
นี่ยังก่อน
เจ้าบ่หูจักเนาะ
นะ
มันเล่นเป็นแมงวันเขียว
แม่งเขียวแม่งเขียวมาเนี่ย มโนลามโนลา ตอนนี้สิไปสาน้ำอนุดาตนะ
หน้าตรงไปดู มันโนล่าจะยังไง อีปอบมึงไม่ล้มมึงกับว่า ป้าโนล่าปื๊ด
ห่างเนาะ
ปีกเตี่ย
เหี่ยวมาใหม่ๆไหม
อย่าง
ไม่ ไม่เหี่ยวมาใหม่ๆอีปอบมึงเอ้ย จะได้ขึ้น โอ้ย คันพี่อีนี่ผู้เดียวเนี่ยกูบวชมาสึกเลย
เสด็จพี่
นั่งอีกว่ะ
พี่สุทนนะเอาแล้ว
ทำไม
อุ้ย เป็นจังไหนน้องพี่
พี่
มากระเดาสูงละไป
บอกกันเอาแมงที่ เท่ากินมากระเบาแล้ว
ไม่ได้กินมากระเบาที่ซุมือ
กินทำไมแล้ว
กินหยังซุมือเนี่ย
แอปเปิ้ล
พี่ปิ่นทองก็ไปกินมาแอปเปิ้ล
นั่นเกิดสงครามขึ้นแล้วว่ะ
พระสุทน
พลิกลักแล้วว่ะ
ผิดหม่องใดมาโนราผิดหม่องใด
ปิ่น
โอ้ย มันนี่อย่างกับมันเออจะตีผู้ใส่เดี๋ยวนี้ ฮะ
เออ พระสุทน
ตายแล้วกล้วยกูเสีย
พี่สุทนอ่ะลืมมโนราไปเลยเชียวเหรอ
พวกกูที่หนีไปบวชกัน คุณนะ
เดี๋ยว บวชว่าได้ฮะนะ
สอหออยู่ไหนสอหอ
ไม่อย่างสอหอ
สามหำ
และขณะข้างนั้น
เมื่อสองตัวนี้เนี่ยนี่
นางสินสองผีเสื้อขับรถออกมา
พ่อ
โอ้ย ข้างๆกับเขาไปนอนสีปอบเลย
นี่อะไรเนี่ย
กระชับกระเฉงมาดู
นักเพลงว่ะเอามาไหม
ในขณะข้างนั้นนางผีเสื้อสมุนก็จะติดตามแล้วหามาไปนี่ติดตามไปแล่นออกมาแล้วก็แล่นเข้าไปแล่นเข้าไปแล่นเข้าไปที่เก่าเอ๋แล่นออกมาแล่นออกมาจอบซองไงจอบซองแล้วก็แล่นเข้าไปแล่นเข้าไปหวังว่า
นี่มันแรงยังไงเราก็เรียกแล้วนี่
เอาแล่นมาราธอน
โอ้ยมันเมื่อยเลยแรงกันเราก็เรียก
ในตอนนั้นนางมโนราเหลียวเห็นปุ๊บแล้ว นางสิเสียบเสียบหมุนพาไปมานี่ ลูกกอดพาไปนี่ทันทีลูกกอดกอดกอดโจ๊กโจ๊ก
มีแต่พวกกระหายหิว
แล้วนางสินสมุทรก็ได้ห้องคือในความเสียมุกตกใจทันทีเลยว่า
ที่มันนางเธอออกมาจ้างที่มันนาง ก็ว่าใต้ส่งวะ ใต้ส่งวันนู้นมันตะขี้เดียด
อีหามเอ้ยมึงบอกกูมาเบิ่งเจ้าของหน่อยนะ
มันก็ขยะเขาหน่อยเนี่ยตะขี้เดียด
ในขณะคำนั้นบัดได้รับมาพี่น้องมาพบกับสามพระเอกหนุ่มบอยแบนด์ เขาเดินทางจากประเทศเกาหลี และมากินขี้อยู่ประเทศเกาเหลา ฉายานามของเขาคนที่เดินออกก่อนคือไอเขียก ไอเขียกโซย โอ้โห เปรียบเสมือนดวงวิญญาณ
ล่องลอย วางเวง โวกเวกวิโวกเวก
สิไปใช่หรอ
จังหวะ
โอ้
ว่าจะเล่นอยู่ไกลเมนกูแลนแล้วเนี่ย อยากต่อกลกันขึ้นแมงมอง
เหยียบพ่อมันตายได้สู
โอ้โหอาจารย์
บอกเสียได้
เราก็เดินทางมาหลายพันลี้แล้วเนาะ เราเดินทางออกจากภูเขียว
เสียงรอ
มุ่งหน้าสู่สีชมพู
มึงจะไปอะไรสีชมพู
ไปตามหาพระไตรปิฎกไง
อยู่ในกระโปงพอมันอยู่หัน
บอกว่าเอ้ย
อะไร
เจ้าเขา สีชมพูทวีว่าเป็นอำเภอสีชมพู
อ๋อ ลูกศิษย์อาจารย์มานั่งอยู่นี่เหรอ
อะไรอีก
หมอคม
ห่วย
เนี่ย
พัด
ตบนี่ก็ตบเรือไม่ศีลเลย
เอาก็บ่ได้
ไม่ใช่
ตบไม่มีศีลเลยตบให้มันดังๆหน่อย
ก็ตอบให้พี่ดูหน่อยสิน้อง
เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดูเอาไม้ออก
อ่า
ป่ามึงแดกอะไรมาไอ้เป็ด ไอ้มึงแดกขี้มาเหรอ เนี่ย
โอ้ย ตีกันก็ตีกันคักกันเนี่ยพดนี่ก็จังมันยังมันยืนในคนตีเฉยอยู่ก็ได้แย่คนที่มาแจกของแจกรางวัลอยู่เพียพี่นี่พี่เอาเรียนเชิญครับขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานพี่มันกรุ๊ปอีกครั้งหนึ่งครับ นี่